ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมอ่า หลังจากที่เราไปเกี่ยวข้าวไปเก็บงานจ่าบอมมาแล้วผมก็เข้าไปเอาแม่แก่ที่อู่มาแล้วก็ เอามาเกี่ยวตรงนี้เจ้านี้ห้าไร่ครับติดกับนาพ่อผมนี่กขแปดห้าเหมือนกันของพ่อ เหมือนกันหมด กำลังออกเลยครับ นี่แต่ของลุงเวียนข้าวพันอะไรยังไม่รู้นะแต่ว่าดูดีอะไร่ละเกียนหรือเปล่าสองอุ้มแน่นอน โฉนดห้าไร่นะครับแต่เนื้อนาไม่ถึงหรอกครับนะ น่าจะไม่ถึงดูนิดเดียวเอง มาครับเดี๋ยวให้พี่โอลงก่อน ออกทำงานในวันที่ฟ้าครึ้มๆ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บ สิบล้อแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าโอเคครับลงเกี่ยวแล้วนะครับผม แหม่ แทกไปนิดเดียว แค่ชั่วตัวรถข้าวไหลบักๆแล้วนะฮะ โห ข้าวอะไรในโรงเรียน ตีหนึ่งไม่งามจังอะ อ๋อ กี่วันนะ ไอ้บอมบอมมันเกี่ยวเก้าสิบหกวัน นี่ไม่ถึงเหรอ
นะยี่สามบอก เดือนยี่สามมันไม่รู้
บอมบอมสิบไร่ได้ตกสิบสองเกียนอะ ตีหนึ่งพวงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแปดห้า นาพ่อครับ ทางนี้หกไร่ ข้าวดีมากเลยฮะ เหมือนจะดูดีกว่าของจ่าบอมอีกนะต้นใหญ่กว่าแต่ต้องมาลุ้นกันที่ความแก่งของรวงข้าวครับ อือหือ แม่ ข้าวแน่นดีจังเลยครับต้นสูง สูงกว่าของจ่าบอมเยอะเลย แต่ก็จะว่ามีหญ้ามากกว่า เนี่ยฮะ โอ้ข้าวพ่อผมก็สูงนะครับ แต่พอขึ้นมาดูข้างบนแล้วเสียหญ้าเยอะเหมือนกันครับนี่ ดิ้นขี่ข้าวยุบหมดเลย เนี่ยครับ รอยเนี่ยเสียไปถึงหน้า ห้างหน้าห้างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็เสีย ดูทางล่างเหมือนจะแน่น เอ้ยโอ้โห หนีบตอเข้าไปตออะไรวะ ดีครับหยุดทัน โอ้ต้องไปง้างออกบ้าง เออได้แล้ว อัดเลยอัดออกเลย เดี๋ยวพี่ไปง้างออกอีกวะเดี๋ยวเผาขาด เข้าตูเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเข้าไปแล้วเจ๊งเลยนะ ต้นไม้โค่นครับ เนี่ยต้นผุบๆเนี่ย ต่ออยู่ เกือบไปแล้ว นี่ครับมาดูตรงนี้ไม่ดีรอบรอบริมทางนี้ไม่ดีเลยครับ หญ้าเยอะแล้วก็ตรงนี้จะดูเหมือน บางกว่าข้าวจ่าบอมฮะ ข้าวจ่าบอมน่าจะงวยดีกว่า ข้าวรุ่นเดียวกันอาจจะแตกต่างกันที่ว่าแต่ละคนอ่ะชาวนาเราใช้ปุ๋ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ ข้าวเนี่ยช่วงการให้ปุ๋ยแล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร ที่ข้าวต้องการนะต่างกันเลยนะ เนี่ยตรงนี้ดูเลย เจ้าๆเลยแต่ก็น่าจะได้สี่เกียนอยู่นะ สี่หนึ่งด้วยอ่ะ เนี่ยครับ ไหลก็พอได้ครับ เนี่ยช่วงนี้เห็นทิวเขียวๆอะเขียวๆอ่ะ เขาซื้อดินมาลงครับ ทีแรกอะเป็นสองกระทง มันลึกกว่ากันสักประมาณหัวเข่าเลยนะเพื่อน เขาก็เลยซื้อดินสิบล้อมาลง ดูไหลตรงนี้ไหลดีจัง ก็เลยงาม เพราะได้หน้าดินมาไง โดนหกล้อเรา ไปขายข้าวจากบอมมา วิ่งอะโป๊ด แล้วก็ไปใส่ของพ่อพี่โอต่อ อีกหกไร่ แต่พี่โอมาเกี่ยวนี่จ่าบอมเกี่ยวอยู่ ผมก็เลยไม่ได้ไปถ่ายคลิปให้พวกเราดูเลยนะครับเพราะผมมาต้องมากับพี่โอเขา ช่างประจำรถ <laughs> ต้องมากับรถ ไปครับทางสามทีสูตรมาตรฐานครับ แปลงนามีน้ำช่อแฉะนะครับไม่ต้องเกี่ยวลึก เกี่ยวแค่พอดีพอดี ล้างออกไปบางๆอะไรครับดี เดี๋ยวดูข้าวไหล ข้าวตรงนี้จะบางๆนิดๆนะฮะ แต่ก็เขียนกว่าแล้วครับ สบายๆ สีเดียวของจ่าบอมเลยข้าวอ่ะ โอ้อุ้มแล้วฮะ นี่ น่าจะได้ประมาณสองอุ้ม อยู่ที่ประมาณสี่เกวียน ข้าวสู้ข้าวจ่าบอมไม่ได้เนาะ จ่าบอมดีกว่า แต่ดูเหมือนสูงกว่าจ่าบอม อาจจะชนะกันอยู่ที่ว่าการให้ปุ๋ย ฉีดยา บำรุงต่างๆนะครับเพราะว่าสภาพอากาศก็ช่วงระยะเวลาเดียวกัน ข้าวชุดนี้เหลืองเหมือนกัน อ้าววักข้ามไปอีก อืม ไปครับเดี๋ยวรอบนี้ต้องเทแล้วนะฮะ โอ้ย กี่รอบเต็มเนี่ย สี่รอบครับ สี่รอบประมาณสองตัน พอได้ ประมาณน่าจะประมาณสี่เกวียนได้ครับ พอได้แกงครับผม เจ้านี้ก็เจ้าสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ เสร็จนี่ก็คือกลับอู่ครับ เหมือนจะเขียวกว่าของจ่านิดๆ ขอบคุณครับ ฮะ ไม่เอาไม่เอา <laughs> กินลง เดี๋ยวเข้าไปก่อนครับผมเอ้ยนี่ คงจะรอดอยู่มั้งวันนี้คงจะไม่เอาแล้วอาจจะตกค่ำๆ หรือเปล่า ครับสองอุ้มสี่เกียนครับผม อ่าเมื่อกี้บรรยากาศด้านบนเป็นไงสวยนะ มองข้างบนดูเหมือนเยอะนะก็ไม่ได้เยอะหรอกนาประมาณห้าไร่นะครับ พวกกล่องพวกนี้มันหลอกตา แก่งสวย อืม ราคายังไงยังแต่ราคาเพื่อนเอ้ยราคาแล้วท้อใจเลยครับ ราคาดิ่งลงเหวเลยช่วงนี้ หกพันสอง หกพันสาม หกพันร้อย จากราคาเจ็ดพันปลายปลายเจ็ดเอ้ยเจ็ดพัน อืมใช่ราคาเจ็ดพันกลางๆ สุดยอด ทุกอย่างขึ้นหมด มันคือมันมันขาดความสมดุลไปนะฮะ มันเหมือนแบบ ไอ้ปุ๋ยยาที่เราซื้อมาลงทุนเนี่ย มันแพง แล้วพอเราเอาข้าวไปขายได้ถูกอีกต้นทุนสูง อ่ะ ไปครับเดี๋ยวขยับรถเทรลเลอร์หลบลุงเวียนก่อน สู้ไปครับ ไปโอเคครับเทเสร็จแล้วเมื่อกี้โยกเทรลเลอร์ตรงนี้ผมต้องระวังหลักประปาด้วยเพราะว่าเขาฝั่งตรงนี้แล้วเขาฝั่งตื้นกันประปาตามข้างถนนนะ บางทีก็เห็นหลังแป๊บโผล่เลย พอเรามาโยกปุ๊บอีกคราวที่แล้วผมเหยียบแตกไปทีเงี้ย ซ่อมไปแล้วเหยียบตรงนั้นนะเราก็ไม่รู้ไง แตกแล้วถึงได้รู้ เดี๋ยวให้ลุงเวียนขึ้นนะครับข้าวประมาณสี่ตันกว่าๆ ก็โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้โหออกตัวมาแล้วฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผม มาแล้ว ยูโน่ดูโท โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิวชิวครับผม น้ำคลองปล่อยมาไม่เข้าคลองนะครับเนี่ยไม่เข้าคลองซอยเข้าไปก็แบบ ต้องใช้หางนาคดูดเข้าคลองจริงนะฮะ ลินลิน แต่ก็ยังดีที่ยังปล่อยมาให้ฮะดีกว่าไม่ปล่อยมาเลย ก็โอเคครับ ไปแล้วเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามการชาวนาพา Seed x.1 แฟนเพจที่ Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม